ครัวคุณลิลลี่ Kitchen by Lily วันนี้นำเสนอเมนู ต้มตีนไก่พะโล้และเมนูแกงหมูสับปะรดค่ะทุกคน เราหมักไก่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เครื่องพะโล้เราเอามาคั่วให้หอมกรอบก่อนนะคะ ผงพะโล้ก็เช่นกันค่ะ คั่วก่อนใส่พริกไทยลงไปด้วย จากนั้นตามด้วยนะคะ กระเทียมและรากผักชี เอาตีนไก่ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือ น้ำตาล น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะ หมักเอาไว้นะคะ และเราก็จะแช่ฟองเต้าหู้และเห็ดหอมทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืน เช้ามาเอาเห็ดหอมใส่ลงไปแล้วเอาน้ำใส่ลงไป นำไปไว้ในหม้อตุ๋นแรงดันค่ะ ทีนี้มาทำนะคะ ส่วนของแกงหมูสับปะรด แกงหมูสับปะรดใส่กะทินะคะ หั่นสับปะรดให้เรียบร้อย หั่นหมูให้เรียบร้อย พร้อมที่จะไปแกงค่ะ เสร็จค่ะ ไป ไปแกงกัน อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวทำผลไม้ก่อน ได้ชมพู่แดงมานะคะ ชมพู่นะคะ เรา เราเรียกว่าชมพู่นะที่นี่ <laughs> ชมพู่น้ำดอกไม้นั่นแหละ ใส่ฟองเต้าหู้ลงไปนะคะ ในพะโล้ อ่า ละลายเครื่องแกงกับกะทิ ใส่หมูลงไป ใส่ใบมะกรูดลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับพะโล้ ใส่สับปะรดลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยทานข้าวด้วยกันค่ะ แกงหมูสับปะรด ต้มตีนไก่ใส่ฟองเต้าหู้และเห็ดหอม ทานด้วยกันค่ะทุกคน